สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddy วี
บัดดี้วีเจ
เจ
กายทอล์คครับ
วู้ฮู้
โอ้โห
กลับมาแล้วนะครับเราสองคน
ครับได้เจอกันแล้ววันนี้
ไม่ได้เจอกันนานมากกับน้ำวีเจน้ำแข็งเรียกว่าวีเจน้ำแข็งนะครับ
ครับ เรียกว่าวีเจเนาะ
ปกติเนี่ยก็จะเจอปั๊ม
ครับ
นะแล้วก็แข็งก็จะไปเจอปั๊ม
ใช่คือช่วงช่วงหลังเนี่ยผมมาเพิ่งจะมาเนี่ย
คือจริงแข็งไม่ค่อยมีเวลา
มี
อ๋อมี
มีมี
เวลางานรัดตัว
งานละตัวไม่แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มซาแล้ว
ใช่ไหม ช่วงนี้เป็นไงบ้างถ่ายละครเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ on แล้ว
on air เมื่อไหร่ครับ
on ไปแล้วเออละครเหมือนจะจบไปแล้วด้วย
เฮ้ย
จริง ๆ หรือเปล่าถ้าไม่จบก็คงใกล้ๆจบแล้วเราตอนนี้
จริง อ๋อเหรอครับตอนนี้ on อยู่
ครับ
รักสุดปลายฟ้า
รักสุดปลายฟ้า
สุดไหมสุดไหม
สุดสุดเกือบเกือบสุดเหมือนกัน
สุดเลย อ่ะถือว่าวันนี้ดีใจมากนะครับได้กลับมาเจอน้ำแข็งกับทุกๆคนด้วยในรายการ
ครับ
Buddy วีเจ
บัดดี้วีเจ
Guys Talk เช่นเดิมครับถ้ามีอะไรนะครับที่อยากจะบอกพวกเราสองคน
ครับ
รวมไปถึงฝากความคิดถึงถึงน้องปั๊มหรือวีเจคนอื่นนะครับสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่เบอร์ สี่ แปด สอง เจ็ด สอง สาม ห้า เฉพาะระบบ True Move ครั้งละสามบาทเท่านั้นครับ
อ่ะ
แล้วก็มีช่องทางที่สามารถติดต่อเราได้อีกที่ช่องทางไหนครับ
อีกช่องทางหนึ่งครับ อ่าไปทางอีเมลของของ buddyvj
ครับผม
af at gmail com ครับ
ครับและอีกทางหนึ่งครับคือ Facebook นะครับนะ
ครับ
search ไปที่ เอ เอฟ Channel นะครับแล้วก็รายการ
ครับ
Buddy วี เจ นะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็
ได้ทุกอย่าง
ติชม
ติชม
แนะนำรายการเราได้ทุกอย่างเลยแล้วแต่
อยากจะให้อะไรยังไงได้หมด
แล้วแต่อยากจะอะไรบอกเราได้หมดเลย
บอกเถอะคุณปวดท้องอึไม่ออกก็บอกได้
อยากกินยาถ่ายติดต่อน้ำแข็งมาอ่ะแต่ว่าช่วงนี้ครับอากาศร้อนเหลือเกิน
อย่าบอกขอให้บอก ร้อนมากคืออยู่ในช่วงฤดูร้อนแล้วตอนนี้
ถูกต้องครับเข้าสู่เดือนเมษาทีไรนะครับรู้สึกร้อนรุ่มหัวใจอยากจะอาบน้องอาบท่าสักทีเอออาบน้ำอาบท่า
อาบน้ำ ปกติถ้าฤดูร้อนพี่กีอาบน้ำที่ไหนครับ
ครับ อาบน้ำที่บ้านครับ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่า
ไม่อยากพูดเลย
อ่ะทำไม
บอก
ปกติพี่ต้องอาบน้ำที่บ้านลงอ่างที่บ้าน
ไม่ ไม่ไม่ ลงอ๋อบ้านมีอ่างด้วย
มีอ่างอาบน้ำ
อ่างใหญ่ไหม
ขอดีตัว
พอดีตัวลงได้สักกี่คน
แล้วแต่
แล้ว
แต่ปกติจะลงคนเดียว
เอาลงคนเดียวอาบคนเดียวดีกว่า
อาบคนเดียวสบายใจ
ปกติท่านผู้ชมพี่กีชอบชวนผมไปอาบน้ำ
อาบน้ำแต่อาบคนละห้อง
เอาละ
ไม่แต่ว่าวันนี้นะเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันก็เช่นเช่นเดียวกันเพราะว่าวันนี้จะมีแขกรับเชิญสาวสวยๆบอกว่าคนนี้สวยมาก
ครับ สวยจริงๆ
แล้วเคยมาเออรายการเราครั้งหนึ่งแล้วพี่เคยเจอครั้งหนึ่ง
แต่ ผมไม่เคยเจอพี่คนนี้
พี่เคยเจอพี่ขอแล้วกัน
เด็ดปะ ขออะไรอ่ะคือมาตลอดพี่ปังพี่กีได้ขอตลอดแล้วผมก็จะเป็นคนที่นั่งแบบเออเธอจีบกันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาเถอะใช่ไหมเฮ้ยแต่คนนี้น่ารักจริงคือแบบนับวันยิ่งสวยแต่ว่าเดี๋ยวเราเรามารอดูว่าเขาเป็นใครแต่ว่าเราจะมาวันนี้เราจะมาคุยเขาเรื่องว่าจะชวนเขาไปเที่ยวไหนดี
สวยขึ้น ในฤดูร้อนเนี่ย
สำหรับหน้าร้อน
ใช่
นะแต่ว่าช่วงนี้ครับในช่วง
ครับ
Tip Guys in Trend นะครับเป็นเรื่องดีที่เรียกว่าผู้ชายธรรมดาเนี่ยพอรู้แล้วจะกลายเป็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดา
ครับ เฮ้ย
อ่าเพราะมันอินเทรนด์ทันทีนะฮะ
คือเราจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งของที่มันเกี่ยวข้องกับฤดูร้อนด้วย
ถูกต้อง
มันเป็นรองเท้าครับท่านผู้ชม
โอ้โหเหมาะมาก
คือฤดูร้อนเนี่ยเราจะมาใส่รองเท้าแบบโอ้โหด็อกเตอร์มาตินขึ้นมาอย่างนี้มันก็แบบ
ครับ ไม่ถูก
เหม็นมั้ง
ถือว่าถือว่าผิดฤดู
ฉีดฤดูไม่ใช่เราต้องฤดูหนาว
ถือดูอย่างเช่นอย่างนี้นะถ้าใส่รองเท้าผ้าใบแบบนี้หรือว่าใส่รองเท้าที่ไม่ใส่ถุงเท้าแบบพี่อย่างนี้
ครับ โอ้โห มันจะทำให้เกิด
<laughs> เวลา
กลิ่น
เวลาฤดูร้อนทีไรเนี่ยนะ
ครับ
คือขนาดไม่ร้อนเนี่ยยังมีปัญหาแต่พอแบบ
มันมีปัญหาแต่เข้าฤดูร้อนเมื่อไหร่เนี่ย
ปัญหาน่ะ
หนักหนักหน่วงมาก
ไม่มีใครคบ
ไม่มีใครคบ
กลับบ้านไปเนี่ยหมายังวิ่งหนี
โอ้นั้นทรมานไปหรือเปล่านี่เป็นสาเหตุให้ที่ทำให้ผมกับพี่กีต้องอาบน้ำบ่อย
ถูกต้องแต่ว่าเรามีทางออกเฉพาะทางเท้าอย่างเดียว
ๆครับแน่นอนครับเรามีคือเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นรองเท้าครับ
อ่า อ่าเป็นรองเท้าแบบไหนครับ
ชื่อรุ่นว่า Gladiator ครับ
เหมือนหนัง
เหมือนหนังคือรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นรองเท้าหนังที่
ครับ
ใช้การสานขึ้นมา
อ๋อ
มันเป็นเหมือนการสานบ้างหรือว่าใช้เครื่องบ้างอันนี้เราก็ไม่รู้แต่มันเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วโปร่งสบาย
อ่า เรียกว่าถ่ายเทได้ทุกรู
ใส่ เรียกได้ว่ารูพลึบ
อ่า ใส่แล้วโล่งเหมือนแบบเหมือนแบบเบาบาง
รู เบาบางและใส่รองเนี่ยเออเขาเรียกว่าน้ำหนักของรองเท้าเนี่ยมันจะค่อนข้างเบา
อ๋อก็คือใครใครนึกไม่ออกก็คือเหมือนรองเท้าจากจากวงในหนังบ้านเราแหละ
ใส่สะดวกสบาย ใช่นึกไม่ออกก็ไปดูภาพครับมีภาพให้ดูแน่เห็นไหม
เออ อ่าเป็นไงครับกับรองเท้าที่เขาเรียกว่ารองเท้ารุ่น Gladiator
ครับ
แต่ว่านี้ก็น่าจะมีหลายยี่ห้ออยู่แต่ว่าที่พี่ว่าเหมาะเนี่ยเพราะว่าในในยุคปัจจุบันเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็ดูจะแต่งตัวแบบสบายๆมากขึ้นอย่างเช่นใส่กางเกงสามส่วนสี่ส่วนหรือว่ากางเกงขาสั้นเนี่ยช่วงหน้าร้อนเนี่ยแล้วใส่รองเท้าอย่างเงี้ยมันจะดูแบบดูเขาเรียกว่าอะไรสุภาพนิดนึงด้วย
ใช่ครับ ถูกต้อง อ่าใช่ถือว่า
เออ
มันสามารถไปได้ในหลายสายหลายๆสถานที่คือถ้าเราอยู่ดีเราแบบเอาอย่างเช่นไปเดินห้างยกตัวอย่างอย่างง่ายๆไปใส่แตะไปเดินห้างเงี้ยมันก็
ใช่ อ่า น่าเกลียด
มันก็น่าเกลียดนิดนึง
ไม่เหมาะสมหรือว่า
คือแต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็โอเคแล้ว
ไม่ใช่คนสบายๆนะครับหรือว่าจะดูเป็นทางการนิดนึงก็เป็นแบบแนวๆไปก็เช่นใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็ใส่กางเกงสแล็กแล้วก็ใส่รองเท้า
ฮะ
Gladiator
โอ้โหมันก็เท่เลยนะมันก็อีกแบบหนึ่งนะ
มันก็ดูแบบเฮ้ยเฮ้ย
จริงมันจะดูไม่หนักไปไม่ไม่น้อยไปอ่ะมันจะดูหล่อพอดีพอดีอย่างเราอะไรเงี้ย
ใช่ แต่มันต้องหน้าแบบนี้ด้วยนะ
แต่ <laughs> เอาที่หน้าหน้าคนด้วยเหรอ
<laughs> มันอยู่ที่เบ้าหน้าด้วยนะหล่อไม่หล่อเนี่ย
เบ้า ว่า ถ้าถ้าเบ้าหน้าไม่ดีนี่ก็ลำบากอะไรเงี้ยเหรอ
ถูกบางทีรองเท้าก็ไม่ได้ช่วย
อ๋อ
นะก็อย่างที่บอกครับถ้าใครนี่สนใจก็สามารถนะครับไปหาซื้อได้กับรองเท้า
โอเค ครับ
Gladiator เดินไปบอกเขาว่าเนี่ยผมอยากได้รองเท้า Gladiator
ครับ
เขาก็งงอยู่ว่า
เขาก็ว่าคืออะไรของมันวะเป็นนักรบหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เฮ้ยมันคือรองเท้าอะไรวะก็บอกว่าเอารองเท้าที่แบบเออรองเท้าหุ้มส้น
อ่ะแล้วหุ้มส้นอ่ะ อ่ะ
แบบจากจากขันสารอะไรเงี้ยแต่รู้จักก็น่าจะมี
ใช่ครับ มีอยู่แล้ว
น่าจะมีเยอะอยู่แล้วพวก
ร้านขายรองเท้าน่ะมีอยู่แล้วล่ะ
อ่าพลาตินัมพลาตินัมมีอยู่แล้ว
มี
ยูเนียนมอลก็มีสตาร์บัคไม่มี
มี สตาร์บัคกินกาแฟดีกว่า อ่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นช่วงทิปกายอินเทนนะครับที่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือว่าสิ่งของที่เหมาะกับคุณผู้ชมนะครับแต่ถ้าคุณโทรมาภายใน
ครับ ครับ <laughs> ชอบเลยไหม
สิบห้า นาทีนี้นะครับ
ครับเราเราจะ
เอาแถมอะไรดีครับ
อาถามพี่กีไปแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวผมช่วยขัดเท้าให้ด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs> ถ้าส่ง เอส เอ็ม เอส มา
ครับ
ภายใน สิบ นาทีนี้เอาไปเลยครับน้ำแข็งนะครับกับฝอยขัดเท้า
ครับจะได้อะไร <laughs> หมอกันเท้า
อ่ะช่วงนี้ไปพักกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ
มาพบกับแขกรับเชิญสุดสวยสุดพิเศษของเราว่าเขาจะเลือกไปเที่ยวที่ไหนกับพวกเราสองคนครับไปเลยครับ
ครับ ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของ Buddy-vj Guys Talk ครับ
ถูกต้องครับสำหรับช่วงนี้นะครับใครที่ยังไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับสามารถส่งมาได้ที่เบอร์ สี่ แปด สอง เจ็ด สอง สาม ห้า นะครับว่า
จะไปไหนดี
จะไปไหนดีนะครับหน้าร้อนแบบนี้อากาศร้อนๆแบบนี้คุณจะพาคนที่คุณรักไปเที่ยวที่ไหนและตอนนี้นะครับขอต้อนรับน้องปุยฝ้าย
ฤดูร้อนนี้ ใช่ไหม
นี่แหละครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บ
คือสุดสวยของเราที่พี่จะพาไปเที่ยวหน้าร้อนนี้
สวยๆมาก
อ่า
พี่ขอจองไว้ก่อนเลย
เอ้า
นะ
แล้วหนูอ่ะ
ไม่มีสิทธิ์
แล้วหนูอะเหรอหนูหนูไปด้วยกัน
หนูยังเด็กอยู่หนูต้องแบบไป
หนูไปกับครอบครัวก็ได
เออ้
ไปกับพ่อกับแม่หนูก็ได้
หนูยังเด็กอยู่พี่กับฝ้ายต้องไปด้วยกัน
โอ้ ทำไมเขากล้าแทนตัวเองว่าหนูเนาะ
เขาเรียกเต็งตลอดหนูแข็งหนูแข็งงูหนูแข็งงี้
เหรอ
ไม่น่าหนูแข็งหรอกจริงๆเมื่อกี้
<laughs>
เฮ้ยพี่ไปดูคอนเสิร์ตเข้ามาครั้งหนึ่งมินิคอน
เป็นไงคะ
หนูแข็งอย่างงู้นหนูแข็งอย่างนี้หนูหนูหนูอย่างงู้นหนูอย่างนี้
เหรอ น่ารักเนาะ
เราก็นิดนึงไง
น่ารัก
อืมน่าร
เราก็นิด
น้ำแข็งเป็นคน
ัก
นึงไง
น่ารักอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะมาประชันกันระหว่างพี่กับน้ำแข็งเนี่ยคือ
มา อ่ะได้
ครับ
พี่จะเลือกสถานที่ท่องเที่ยว ฤดูร้อนปกติเนี่ยฝ้ายชอบไปเที่ยวไหนก่อนดีกว่า
ทะเลค่ะ
อ่า
ทะเล <coughs> ได้เดี๋ยวพี่จัดให้
พี่ผมมีหลายที่มาก
คือปกตินี่ไปทะเลตลอดเลยชอบทะเลมากกว่าภูเขาน้ำตก
เอ่อค่อนข้างชอบมากกว่าเพราะฝ้ายรู้สึกว่ามันมันมันได้บรรยากาศดีแล้วก็เที่ยวง่ายกว่าแบบภูเขามันแอบลำบาก
อืม
อ๋อมันต้องมีแบบเดินเดินอะไรเงี้ยมันลึก่ซึ้งกว่า
อ่ะ ใช
สวยๆแบบนี้ต้องรักสบายนิดหนึ่ง
ครับ
นะหนูๆนิดหนึ่ง
งั้น ผมขอก่อนเลยจวบก่อน
อืม
อ่ะจัดไป
จัวก่อน
พี่ไปทะเลพบพี่ต้องไปเสม็ดกับผม
แล้วยังไงต่อ
วายตายแล้ว
น้ำแข็งอ่ะ
ไปเสม็ดเสร็จหรือเปล่า
เอ้ย
น้ำแข็งอ่ะ
ทำไมอ่ะก็หนูหนูชวนก่อนนะ
น่าเกลียดอ่ะ
ชวนถูกคน
มันมีอะไรดีเสม็ดมีอะไรดี
เสม็ดนะครับหาดทรายสีขาวพี่พี่เคยไปยัง
อืม
อืม
ปกติทั่วไป
ยัง
ไม่คือหาดทรายขาวน้ำทะเลสีฟ้าพี่
อื
โอ้โห
และคือบรรยากาศนี้เต็มไปด้วยฝรั่งที่ใส่ชุดบิกินี่
ม อ๋ออ๋อนี่คือประเด็นที่อยากไปเสม็ดใช่ไหม
คืออยากให้คนที่ไปกับเราใส่บิกินี่ด้วยแค่นั้นเอง
อ๋อเออพี่ก็สนใจนะคะถ้าไปกับน้ำน้ำแข็ง
อืม
อ่าเห็นไหม
ผมว่าธรรมดาไป
อ่ะ
ธรรมดาไปอีกเหรอคะเนี่ย
พี่ว่าธรรมดามากปุยฝ้ายไปฟังอะไรที่มันแบบ
อ้าว
basic basic เนี่ยคือใครเด็กๆเด็กๆสมัยนี้ก็อยากไปเสม็ดนะเด็กก็ไม่เคยไปแต่โตๆอย่างเราเคยไปมาแล้ว
อืม อ่าน่ะนะ อันไหนคนแก่บอกสิ
แกเอาแกไปไหนล่ะ
เราต้องไปมาลดีฟ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
มีตังค์เหลือเกิน
เออมีตังค์แบบเพราะว่าเหตุผลนะครับอย่างแรกเลยครับการที่เราเลือกไปมาลดีฟเนี่ยเพราะเราจะเป็นรุ่นรุ่นหลังๆแล้วที่เราจะได้ไปเพราะหลังจากรุ่นเราเนี่ยจะไม่ได้ไปแล้ว
มาดิฟ อืม
อ้าว
เพราะเกาะมันจะจมหายไป
ทำไมอ่ะ เอาเหรอ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบไป แล้วก็บรรยากาศของมาลดีฟเนี่ยครับคือเรียกได้ว่าเป็นเกาะส่วนตัวดีกว่าคือจะมีแต่เราสองคนนะ
อ๋อ อืม โอ้โห
อยู่ในบ้านนี่มองลงไปปุ๊บพื้นเป็นน้ำเลยเป็นกระจกปุ๊บปั๊บ
อือหือ ปึ๊บปั๊บ
ไม่ต้องถึงจะเสร็จแต่ว่า
<laughs>
เอาให้แบบมีความสุขแบบสบายสบายชิวๆพี่ไม่ทำอะไรแบบให้มันน่าเกลียดแบบน้ำแข็ง
อ๋อ
อะไรอ่ะมันก็ผมแค่ไปเสม็ดเฉยๆไม่น่าเกลียดยังไงล่ะ
นะ พี่ดูแลแบบอาหารทะเลนะไปตก
อืมเลี้ยงเลี้ยงใช่ไหมคะ
อ่ะเลี้ยงทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
เลี้ยงโอ้
รวยจริง
ทุกอย่างทุกอย่างทุก
รวยอ่ะ
ๆกับจินตนาการนี่รวยตลอด
อย่าง
รวยเนอะ
แต่ชีวิตจริงก็ไม่มี
กับจินตนาการนี่รวยเหลือเกิน
ชีวิตจริงเนี่ยพาไปบางแสน
เออ
โอ้ย
ยังไม่ถึงเลย
<laughs>
นี่จริงๆคือมาลดีฟเนี่ยมัน เป็นเกาะที่เรียกว่าเกาะในฝันเลย
อืม
คือพี่ก็ยังไม่เคยไปและคิดว่าไวไฟก็ยังไม่เคยไปแต่เราจะไปเริ่มต้นครั้งแรกพร้อมกัน
อุ้ย ฝึกไว้ฝึกไว้นะ
โอ้ยอยู่ที่ว่า
อ่าฝึกนี้ฝึกจังหวะอย่างนี้ไว้นะได้ครับ
ฝึกฝึกไว้ฝึกไว้
เออ
ได้ครับ
คนแก่เขาประสบการณ์เยอะ
นั่นไง
อ๋อ
คำก็แก่สองคำก็แก่ แต่ใจพี่เด็กเสมอ
อ๋อ
อะไรกันวะเนี่ย
เอาเป็นว่าจะไปกับใครดีกว่า
อ่ะเลือกเลยเสม็ดกับมาลดีฟโอ้โหเลือกไม่ยาก
เออ
โอ้
เลย เลือกมันผมก็ไปมาลดีฟเหมือนกันแหละ
อ้าว
อ่ะ
บางทีก็อาจจะชอบแบบไทยๆไง
อ่าอ่าอ่า
เออ
อืม
แต่พี่ฝ้ายเลยครับ
เอ่อทะเลตอนนี้ที่อยากไปก็เอาไปกับคนแก่กันแล้วกัน
เอ๊
อ่า
ไปมาลดีฟแล้วกัน
ทำไมเพราะมันจะไม่มีมาลดีฟแล้วใช่ไหมหรือ
ใช่
ฮะใช
ไง
เราต้องรีบ่ไปไม่ต้องรีบไปเพราะพี่กีแก่ลงเรื่อยๆไงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อยู่ไปด้วยกันใช่เออ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือจะไม่มีแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวจะไปซะก่อน <laughs> จะไปก่อนมาลดีฟ
เดี๋ยวจะไปซะก่อน
ต้องลองไปดูจะรู้ว่าแรงดีแค่ไหน
อ่
<laughs>
ต้องไปถึงมาล
าครับ
อ๋อ
ดีฟเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปอ่ะแต่ว่าข้ามไปเราไม่ไปทะเลแล้ว
อ่า อ่าคราวนี้เราจะขึ้นเขาอย่างที่พี่ฝ้ายบอกอ่ะอาจจะไม่ชอบขึ้นเขาแต่
ครับ อืม
อืม
ให้พี่ลองเปิดใจหน่อยกับประเทศไทยตรงนี้ครับอ่า
นี่เปิดใจเปิดใจ
เปิดใจลองไปเขาใหญ่ดูพี่เพราะว่าเขาใหญ่เนี่ยมันจะมีน้ำตกป่าภูเขาที่เป็นมุมสวยๆเนี่ยเยอะมาก
โอเค เขาใหญ่ อื
เด็กๆผมก็มีโอกาสไปไปตอนเด็ก
ม
เด็กๆอีกแล้ว
แหละ
จริงเหรอเด็กๆอีกแล้ว
อะไรก็เด็กๆ
ไป
อ่ะ
ตลอด
ไปแคมป์กับคุณพ่อคุณแม่ครับไป
โอ้โห
โอ้เขาดูเป็นเด็กดีเนาะไปกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลา
เด็กๆคุณพ่อคุณแม่
เออไปแคมป์วิทยาศาสตร์มาเนี่ย
<laughs>
อะ
ไม่ใช่ไปเขาใหญ่พี่คุณพ่อคุณแม่พาหนูขับรถขึ้นไปครับกางเต็นท์นอนกันกลางคืนก็นั่งปิ้งปิ้งกินอะไรกันแต่ตอนนี้ถ้าเราไปกันสองคนเนี่ยก็กลางคืนก็อาจจะปิ้งปิ้งอะไรกินกินเสร็จก็เครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆก็เข้าเต็นท์เนี่ยก็หลับกัน
เออเออ เออ อ่าอ่า อ่า อ่
เอ
สองคน
า
อ
ดูน่ารักนะ
เด็กคนนี้น่าสนใจนะ
เอางี้เดี๋ยวพี่ถามก่อนสำหรับพี่นะถามก่อนเลยว่าเคยไปเขาไหนมาบ้าง
เคยไปเขาไหนมาบ้างเหรอคะ
เออ
เขารักตัวเองนะก็เคยค่ะ
<laughs> ตัวเองอะ
<laughs> เขาใหญ่ก็เคยค่ะก็สมัยยังเด็กๆเหมือนกัน
เขาอยากเคยไปละ อ่าไปไปแคมป์เดียวกัน
เอ้ย
ไปไปแคมป์เดียวกัน
แคมป์เดียวกันเลย
อ่าแล้วแล้วไปประทับใจเขาไหนที่สุด
ก็คงต้องเขาใหญ่แล้วล่ะค่ะ
เขาใหญ่นี่ประทับใจสุดละ
ใช่ ใช่
ผมไปอยู่เขาเดียวหรือเปล่า
มันธรรมดาอีกแล้ว
เพราะเพราะเพราะไปอยู่เขาเดียว
พี่มีอะไรมานำเสนอ
<laughs> อะไรคะ
ที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าเชียงคาน
เชียงคาน
อ่ารู้จักหรือเปล่า
ชื่อน่ากลัวเนาะ
ชื่อชื่อไม่น่าไปนะผู้หญิงอะ
เชียงคานแต่ว่าจะไม่ขึ้นคานแน่นอน
อ๋
ถ้าไปกับพี่
ถ้าไปกับพี่
อ
นั่นไง นั่นไง พูดพร้อมกันเลยแหม มันเริ่ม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 แบบโอเค
ไอ้
สุดยอด
แล้ว
สองคนนี้เขาใช้ได้นะเนี่ย
นี่ คือเชียงคานเนี่ยเป็นอำเภอเล็กๆตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนี่พูดถึงถึงที่มาที่ไปนะอยู่ที่จังหวัดเลยบรรยากาศคล้ายเมืองปาย
อื ม สดเลย โอ
เป็น้ไงแต่สงบเงียบมากกว่าแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาคารไม้เก่าแก่มีทั้งแบบย้อนยุคกลับไปด้วยในสมัยโบราณรวมไปถึงเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มาเชียงคานนั้นคือแก่งคุดคู้
อืม แก่งคุดคู้
คือ
อ่าเป็นแก่งหินใหญ่ที่มีสีสันแตกต่างขวางอยู่กลางลำน้ำโขงเลยเวลาที่เหมาะชมแก่งคุดคู้ที่สุดคือเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็คือเมษายนเนี่ยเราไปได้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด
อืม
นั่นแหละช่วงเนี้
อ๋อ
ไปดูบรรยากาศแบบนะแบบริมแม่น้ำโขงอยู่บน
ยไปได้อยู่
อืม
แบบเย็นๆเหมือนอยู่ปายอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
เออนั่งกินซกเล็กกัน
ม ฮะ
<laughs> เป็นไง
อีสันนะ
อืมน่า
อันไหนที่พี่
น่าสนใจไหม
สนใจ
เชียงคานกับเขาใหญ่
เอ้ยเชียงคานเอ้ยเขาใหญ่เคยไปแล้ว
เอาก็ไปอีกสิ
เดี๋ยวขอคิดนิดนึงนะคะ
อันนั้นคือนั้นตอนเด็กไงอันนี้เราเริ่มแบบโตแล้วไงเราเริ่มไปเปลี่ยนจังหวะการ
เริ่มโตแล้วใช่ไหม
อืม
ไปแล้ว
เปลี่ยนจังหวะการไป
จังหวะกันไปธรรมดาคนเยอะเชียงคานชิวๆอยู่กันสองคน
เชียงคานเหรอเชียงคานชื่อน่ากลัวเนาะ
นะ
<laughs>
แล้วไปแก่งคุดคู้อีก
มันจะดูแบบฟังแล้วแบบโอ้
ดูชีวิตแบบอุดอู้
รันทดอะดูแบบ
แล้วมันดูหดหูหดหูไงไม่รู้ไม่แต่ก็น่าไปทั้งสองที่เลยอ่ะ
อ่า
อืมต้องเลือกใช่ไหมคะ
ต้องเลือกครับ
ครับ
ตายละ
พี่ไปกับหนูบ้างดิ
เออไปกับหนูน่าสงสารอ่ะ
ไปหนูหน่อยเนาะไปหนูไหม
ตายละ เอาไปกับหนูก็ได้
เอ๊ะพี่ไปไปเขากันเลยนะบรรยากาศดีด้วย
เอาไปเขาใหญ่
ยอมยอมยอมไม่
อ่ะคือว่าคือจริงๆเคยไปเขาใหญ่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแต่ว่ารู้สึกว่ายังเที่ยวไม่ทั่ว
อ่า
อ่า
ไง แล้วคือฝ้ายเป็นคนโคราชแล้วที่เขาใหญ่ก็อยู่โคราชเหมือนกัน
อืม
เขาใหญ่นี่ขึ้นได้สี่จังหวัดใช่ไหมคะโคราชก็
ใช่ใช่
อืมอืม
เป็นพื้นที่ที่ ใหญ่เหมือนกัน
ครับ
อืมแต่ว่ายังเที่ยวไม่ยังเที่ยวไม่ทั่วเลย
แต่ก็ คือตอนนั้นเราเป็นเด็กเราอาจจะเที่ยวแบบเด็กอันนี้เราโตแล้วเราจะ
อืม
อาเที่ยวแบบ
adventure ขึ้นอ่าไป่ดู
ใช
อ่า
สัตว์ป่าแล้วที่มันงูเงี้ยวเขี้ยวขอที่มันเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้
ถูกต้อง
โอ้ไปดูงูเลยเหรอคะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอเขี้ยวเล็บมันเยอะขึ้นต้องระวัง
อืม
เราโตแล้วไงเราต้องมีเขี้ยวเล็บมั่ง
อืม <laughs>
และนี่ก็เป็นสองตัวอย่างที่แบบสถานที่ไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาแต่ว่าเรายังไม่หมดครับยังมีอีก
ครับ ช่วงหน้า
ในประเทศไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูนอกประเทศกันบ้าง
นะ
ช่วงหน้าครับแต่ว่าช่วงนี้ครับไปพักชม mv ก่อนครับ
โอ้ยสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะฮะ
ถูกต้องครับมันอยู่ในช่วงที่สามแล้ว
ที่หนูจะได้อยู่กับพี่ฝ้ายแล้ว
ใช่เมื่อกี้เนี่ยเราก็เสมอกัน
เสมอกัน
ไปกับแข็งวันหนึ่งไปกับพี่วันหนึ่งแต่พอมาถึงช่วงนี้เนี่ยพี่อยากให้ไปกับพี่ทั้งสองวันเลย
ครับ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าเขาจะไปกับใครพี่
โอ้
พี่บอกพี่ของแต่ก่อนปุยฝ้ายจะเข้ามานะ
บอกว่า
พี่บอกพี่ขอแข็งเลยว่าแขกรับเชิญนี่พี่ขอ
อ
ก็พี่ก็พูดอย่างนี้กับแขกรับเชิญทุกๆคนที่มา
ืม
<laughs> ทุกคนเลยเหรอ
ว่าคนนู้นใครจะมาก็อันแข่งวันนี้พี่ขอนะ ไม่เคยมีวันของผมสักวันหนึ่ง
เออ
ไม่จริงเชื่อพี่
ใช่
พี่กีต้องจริงใจกว่านี้นะ
จริง <laughs> ไม่กล้าสบตาจริงใจ
อืม <laughs>
อ่ะมาถึงที่เมื่อกี้บอกไว้ว่าเราจะไปต่างประเทศกันบ้าง
อ่ะ อ่าแน่นอนครับ
ครับ
น้ำแข็งก่อนเลยดีกว่ามีอะไรมาเสนอ
ผมจะพาไปสวีเดนครับโอ้โห
โอ้โห
เป็นไงไฮโซ
โตมาก
มา
คือที่ประเทศสวีเดนเนี่ยมันจะเป็นอากาศที่หนาวครับเป็นเอ่ออยู่ใน
อ่ารู้
<laughs> รู้ใช่ไหม
นี่ก็มีทะเลทรายไม่ใช่เหรอสวีเดน
<laughs> ไม่ใช่
ไม่มี
อ๋อ
ไม่อียิปต์เออ
ด้วยเหรอ
อ๋อ
อ่ะคือมันจะหนาวแล้วแน่นอนว่าหนาวเนี่ยมันต้องมีอะไรที่พิเศษ
อืม
อะไรอ่ะ
ผมจะพาพี่ไปโรงแรมที่ผมเป็นเจ้าของครับ
โอ้
ยไฮโซ
ย
คือโรงแรมเนี่ยมันโรงแรมน้ำแข็งครับ
โรงแรมน้ำ
โอ้โ
อ่ะ
แข็ง
ห
คือมันก่อสร้างก่อสร้างด้วยน้ำแข็งทั้งหมดเลยครับพี่
อ๋อ
คือข้างในเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลย แล้วก็สถานที่ที่
น้ำแข็งหลอดหรือเปล่า
เฮ้ยน้ำแข็งก้อนนี่พี่
<laughs>
น้ำแข็งก้อนอ๋ออ่าอ่า
น้ำแข็งก้อนเออเป็นก้อนใหญ่ๆเลย แล้วเขาก็เอามาแบบสร้างเป็นตึกเป็นอะไรอย่างนี้
อ่า
มันจะมีความพิเศษตรงที่เอ่อทุกๆที่ในโรงแรมเนี่ยจะน้ำแข็งหมด
อืม
อืม
แม้แต่บาร์ตรงที่เขาดื่มอะไรกันเนี่ย ก็เป็นน้ำแข็งด้วย
อ่าอ่าอ่า อืมไอซ์บาร์อย่างงี้
แน่นอน ไอซ์บาร์ใช่ครับ
เออ
และอีกอย่างที่สวยงามมากครับคือเรามันจะมีแสงเหนือครับพี่
ครับ
แสงเหนือ
เวลาโรแมนติกนะเรานั่งกันในโรงเอ่อโรงแรมน้ำแข็ง
ดูดูดราก้อนบอลเยอะป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ดราก้อนบอลเนี่ยเราสมมติเรานอนอยู่บน
อ๋อ
อ่ะดูดูดู
ดาดฟ้าโรงโรงแรมน้ำแข็งเราจะเห็นแสงเหนือแบบสวยๆเป็นสีฟ้าๆพอหันแล้วก็หันมามองหน้ากันก็เฮ้ยตกใจเอออะไรอย่างงี้เออโอเคก็เป็นอย่าง
อื ม เฮ้ย
เออแค่นั้นเอง
นี้ไป ก็สวยงามอีกแบบนึงไง
อ๋อ จะไปดีไหมเนี่ย
ไปมาสวีทนะพี่ครับ
สวีเดน สวีเดนธรรมดา
แล้วนะแล้วพี่จะไปไหน
ธรรมดา
พี่ไปเมืองที่เป็นเมืองธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
เอ๊ะ
ยังไง
ที่ใครๆก็ต้องไปกันฟังดูแล้วแบบญี่ปุ่นใช่ไหมดูเอ้ยโอ้โหมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าอยากจะบอกว่าญี่ปุ่นที่พี่กำลังจะพาไปเนี่ยเป็น
อ่า
อืม
สถานที่ที่ไม่ธรรมดา
ยังไงคะ
เพราะว่าที่ที่พาไปนะครับจะเป็นที่ที่อากาศไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปเพราะพี่จะพาไปเที่ยวสวนซากุระที่ศาลเจ้าเฮอัน
โอ
เป็นไงซึ่งเป็นสวนซากุระที่สวยที่สุดในโลก
้
จ้ะ
เป็นช่วงที่ซากุระบานที่สุด ดอกสวยที่สุด
อืม
ดอกแตกยอดที่สุด
อืม
แต่จะละเอียดขนาดนั้น
<laughs> คืออยากให้เห็นภาพไงซากุระแบบเบ่งบานตับ
ไม่ไม่บอกกี่ดอกเลยล่ะคะพี่
หลายดอก สวยสะพรั่งนะแบบดูนะมองวัดนะบรรยากาศริมน้ำมีมีมีบึงน้ำปุ๊บนะมองไปเห็นภูเขาฟูจิ
จินตนาการ อืม
แล้วก็เห็นบรรยากาศแบบต้นสีชมพูเป็นดอกซากุระสะพรั่ง หอมหอม
อืมอะไรอีก
เอาเสื่อไปปู
อ่าอะไรอีกคะ
แล้วก็ข้าวปั้นมากิน
อ่าอะไรคะ
กินซูชิ
จบจบตรงไหน
กินซูชิ
เกลียดเกลียดคำว่ากินซูชิอ่ะ
กินซูชิจิบสาเก
อ๋อนี่เริ่มมีสาเกแล้วนะ
อ่า
ขอเป็นชาเขียวร้อนได้ไหมคะไม่ดื่มเหล้า
ได้ ได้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 อยากได้อะไรเพื่อสุขภาพพี่จัดให้และที่สำคัญนะครับจะมีไออุ่นจากพี่คอยกอดเพื่อไม่ให้ปุยฝ้ายหนาว
อ่า อุ้ย อุ้ย
เป็นไง
ไม่อันนี้ผมผมให้พี่ก่อนไงคือสวีเดนมันก็ไกลไงแล้วหันไปก็ตกใจเจอหน้ากันด้วยอันนี้ก็เชิญสวีทกันให้เต็มที่ไปเลย
อ่า ให้ให้เขาเลือกให้เขาเลือกดีกว่า
เออ
ญี่ปุ่นเคยไปหรือยัง
ยังเลยค่ะ
สวีเดน
ยังเลยพี่
อ่า
อ่าเอาล่ะมีลุ้น
อยากไปไหนดีกว่าถ้าให้เลือกหน้าร้อนแบบนี้
อืม
หน้าร้อนต้องหนีไปหนาวหนาว
นี่คือเดี๋ยวจบรายการเราจะมีสปอนเซอร์พาไปจริงๆนะ
จริงปะคะ
จริงครับ
ใครคือสปอนเซอร์ครับ
เราได้ตั๋วเครื่องบินจาก จี เอฟ หนึ่ง
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่จีนเขาสปอร์ตงี้เลยเหรอคะ
จริงปะ
จริงจริงจริงใช่
โอ้โหจัดให้จริง
ถ้าเลือกอันไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดให้ให้เราไปกัน
อ๋อเจ๋ง
อืม
อืมแล้วก็ไปเก็บบรรยากาศ
เป็นภาพมาฝากท่านผู้ชมอ่าดูจ
อืม
<laughs>
ริงจังนะ
เลือกมาเร็ว
อ่ะ
ไปกับพี่หรือไปกับแข็ง
ไป ญี่ปุ่นแล้วกัน
เป็นไงล่ะ บอกแล้ว
เพราะว่าชอบตรงไปกินชูชิ
เออกินกินซูชิกัน
<laughs>
จิบสาเก นะปลาสดๆเลย
อันนี้ญี่ปุ่นตรงไหนวะเนี่ย
ดิ้นในปากปุบปุบปุบเลย
ดิ้นด้วยเหรอ
ญี่ปุ่นไงดิ้นปลาสดไง
หนูเปลี่ยนใจทันไหมคะไปสวีเดนได้ไหม
ปลามันดิ้นเลยต้องเปลี่ยนใจแล้วพี่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โอเคไปญี่ปุ่นนะ
อ่ะ
ถือว่าถ้าไปต่างประเทศนี่ปุยฝ้ายเลือกไปญี่ปุ่นถือว่ามาถูกทางแล้วอ่ะเอาว่าวันนี้ต้องขอบคุณปุยฝ้ายมากเลยที่มาร่วมรายการ
ค่ะ ครับ
Buddy-vj ในช่วง Guys Talk ของเราที่มาสร้างสีสันให้พวกเรา
ครับ
นะเป็นสีสันที่สดชื่นมากเลยแต่ว่าตอนนี้ครับอยากให้ปุยฝ้ายเนี่ยฝากผลงานหน่อยเพราะว่าแฟนคลับหรือว่าอะไรแฟนๆรายการเราเนี่ยรอชมผลงานปุยฝ้ายอยู่นะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะกำลังถ่ายละครเรื่องแรงเงานะคะทางช่องสามแล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังเรื่องกาฝากน้ำแข็งเล่น
อืม
อ่ะ
ด้วย
โอ้
ใช่ครับ
คิดว่าน่าจะได้ดูเร็วๆนี้แล้วค่ะสนุกน้ำแข็งเล่นดีมากค่ะ
โอ้ยดู
เอ้
โดยเฉพาะ
แล้ว
ยเอ้ย
บท บทหื่น
เฮ้ยมีงั้นเนี่ยเหรอ
อ๋อไม่รู้ดูเอา
โอ้ย ต้องลองดูค่ะ
โอ้ยทางช่องไหน
แต่ว่าทางช่อง True Thai Film ค่ะ
ถูก
ทูไทยฟิล์ม
น้ำแข็งเล่นดีมากแล้วก็จะมี เอ เอฟ Comedy อีกแล้วนะคะปีนี้รับรองว่ายังขนเสียงหัวเราะมาแจกให้ทุกคนอยู่ค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
เมื่อไหร่ครับ
อ่าวันที่สิบสองพฤษภาคมค่ะ
สิบสอง
อืมก็คือเริ่มซื้อซื้อบัตรได้เลยตั้งแต่ประมาณปลายปลายเดือนเมษา
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมกลางเดือนก็สามารถซื้อบัตรได้แล้ว
ใช่
โอ้ต้องติดตามนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ปุยฝ้ายด้วยนะครับครับและช่วงสุดท้ายครับเรามีข้อความดีๆจากคอปอนะครับเขาบอกว่ายิ่งรักยิ่งต้องป้องกันนะครับใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะครับ
ต้องติดตามครับ ครับและสามารถติดตามข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ครับที่
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ป้องกันได้ ดอท คอม ครับ
ถูกต้องครับสำหรับวันนี้นะพวกเราสามคนเนี่ยคงต้องลาไปก่อน
ครับ
และอย่าลืมติดตามครับกับรายการดีๆแบบนี้นะครับ Buddy เจทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แต่ Guys Talk นี่ห้ามพลาดครับทุกคืนวันพุธเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
ทางช่อง True Vision หกสิบห้า ครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนครับนอนหลับฝันดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ